เกี่ยวกับ PRO+ นะจ๊ะแกท้องโตเนาะแกบอกว่าถ่ายก็ถ่ายปกตินะตัวพี่ก็ลองกินกินตัวโปรนี้ดูพอจะชงให้แกกินหนึ่งซองทีนี้แกบอกว่าเอาอะไรให้กินท้องเสียไปเกือบไม่ถึงบ้านก็ตกลงกันแล้วไงว่ามันจะถ่ายท้องวันนั้นเขาไม่ได้มาทำงานวันหนึ่งเขาบอกว่าท้องเสียก็เลยอธิบายให้แกเข้าใจว่าอันนี้นะไม่ใช่ท้องเสียคือพี่มีของเสียสะสมเยอะมันก็เลยไล่ออกแต่พอออกหมดแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้หมดแรงหรอกแต่ทีนี้แกตกใจก็เลยบอกว่าสักพักมันจะค่อยมีแรงเพราะว่าสิ่งที่ออกมันเป็นของเสียสิ่งที่ได้น่ะมันอยู่ในร่างกายเราคือของดีพอตื่นเช้ามาก็โอเคแกมีแรง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม มีแรงขึ้น
มีแรงโดยที่ไม่ต้องไปกินอะไรแล้วก็พุงยุบพุงยุบมาจนถึงทุกวันนี้แค่กินไม่กี่ซอง
อืม อือฮึ แค่กิน PRO+ ไปแค่
นั่นแหละ
หนึ่ง ซองเท่านั้น จากที่ท้องบวม
จะ
ๆ อยู่ยุบเลย
ครั้งครั้งแรกหนึ่งซองถ่ายจนถ่ายทั้งวันเพราะว่าท้องแกโตแล้วทีนี้
อืม อืม
พอหลังจากนั้นมาก็ให้กินเพิ่มมาอีกสองสามซองให้ล้างให้มันสะอาด
ตอนนี้ก็พุงยุบแล้ว สวยแล้วเลยนะคะ
จ้ะผู้ชายก็
อา ผู้ชายอ๋อผู้ชาย
แกก็ได้เนี่ย จ้ะแกก็ได้ไปแนะนำหลวงพี่ของแกเดี๋ยวก็มีเคสของหลวงพี่เหมือนกันที่ว่าตุ่มน้ำเหลืองผุพองก็เดี๋ยวก็ค่อยเก็บรูปมาเคสหน้าต่อไป
ได้ ได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเคสนี้มาก ๆ นะคะ จากที่ตอนแรกพุงนี่บวมป่องแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ทาน PRO+ ไปนะคะ หนึ่ง ซองก็ทำให้ถ่ายนะคะ ถ่ายดีถ่ายคล่องเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ทำให้ท้องนี้ยุบลงไปด้วยนะคะ แล้วก็พอตื่นเช้ามาก็สดชื่นเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ
จ้ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ
จ้ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.